นายสุชาติ ทีคะสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางพร้อมจันทร์ ทีคะสุข ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุโขทัย ทำกิจกรรม บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ภายในบริเวณจวนผู้ว่าในช่วงวันหยุด โดยร่วมกันปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง และแนะนำให้ประชาชนหันมาปลูกผักสวนครัวไว้ในครัวเรือนไม่ต่ำกว่า สิบ ชนิดขึ้นไป เพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครอบครัว และเป็นการสนองตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภายใต้แนวคิด จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาเราก่อน เพื่อเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวไว้กินเองในครอบครัว ซึ่งผักสวนครัวที่ปลูกในครั้งนี้ มีทั้งผักสลัด ผักตั้งโอ๋ คะน้า กะเพรา พริก ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือน ก็จะสามารถเก็บผักที่ปลูกไว้มากินได้ โดยนายสุชาติผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่า จะให้แม่บ้านเป็นคนปรุงอาหารจากผักที่ปลูกได้ภายในจวน ให้ตนเองรับประทาน อีกทั้งยังได้จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน นำขยะเปียกมาทำเป็นปุ๋ย และจัดทำปุ๋ยอินทรีย์สำหรับใช้บำรุงแปลงผักสวนครัวภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนนำไปปรับใช้ในครัวเรือนต่อไป ชยาภาธาดาจิรานนท์ รายงาน